สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเหล่าผู้กล้าระแวงสังคมรวมตัวกู้โลกนะครับผมจะขอเล่าเรื่องราวคร่าวๆก่อนนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของ 4 นักผจญภัย ที่เกิดขึ้นในเมืองเทอร์แลนด์ภายใต้อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของไดเนส พวกเขามีประสบการณ์การโดนหักหลังจากพรรคพวกและคนรักที่เขาไว้ใจ นั่นทำให้พวกเขาเบื่อหน่ายและยังคงระแวงคนใกล้ชิดทว่าพวกเขาทั้ง 4กลับต้องออกเดินทางร่วมกัน และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งนี้ ซึ่งแต่ละคนต่างก็มีแผลเป็นของตัวเอง งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ ผู้คนได้เรียกเมืองที่เปี่ยมไปด้วยโอกาสและความอันตรายแห่งนี้ว่านครวงกตเนื่องจากสภาพภูมิประเทศแทบจะไม่ต่างจากเขาวงกตเลย แล้วยังมีหนุ่มสาวที่คอยเสี่ยงชีวิตอยู่ตลอดเวลา ผมมีชื่อว่านิก นักรบเบาจากกลุ่มนักผจญภัยมากฝีมือ จากกลุ่มศาสตราสารทิศ และตัวนิกเองเนี่ยก็ยังมีแฟนที่สวย ซึ่งเป้าหมายสูงสุดที่ฝันไว้ก็คือการพากลุ่มสารทิศไปสู่ rank A นิกเองเนี่ยยังโดนอากัสที่เป็นดั่งพ่อของตัวเองไล่ออกจากงานปาร์ตี้ แถมยังโดนแฟนบอกเลิกอย่างไม่ไยดี พอนิกรู้ตัวอีกที ก็กลายเป็นว่าตัวเองเป็นติ่งไอดอลไปซะแล้ว มายืนตะโกนอาเกตจังอยู่หน้าคอนเสิร์ตอย่างบ้าคลั่ง ส่วนสาเหตุที่นิกมาดูคอนเสิร์ตอาเกตจังเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะนิกนั่งอยู่คนเดียวท่ามกลางสายฝน นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่าตัวเองโดนอะไรมาบ้าง แล้วอาเกตจังก็เดินเข้ามาพร้อมกับบัตรคอนเสิร์ตพร้อมกับบอกว่าเธอเนี่ยคือไอดอลที่กำลังจะดัง ฝากติดตามด้วยนะ นิกเงยหน้าขึ้นมาดู แล้วบอกว่าเธอเป็นใครเนี่ยออกไปเลย อะไรกันคนมาชวนไล่ยังกะหมูกะหมา ฉันคือไอดอลมีหน้าที่ทำให้คนมีความกล้าและร่าเริง ฉะนั้นพรุ่งนี้มาดูคอนเสิร์ตฉันด้วยนะ หลังจากดูคอนเสิร์ตเสร็จนิกก็เอาตังค์ไปซื้อของจนเงินหมดตัวไม่มีตังค์กินข้าว ก็คนมันติ่งอะเนาะ วันรุ่งขึ้นนิกเลยต้องออกไปหางานจากกลุ่มนักผจญภัย พอมาถึงที่แล้วนิกก็เลยตะโกนขึ้นว่าเพื่อติ่งแล้ว เงินที่จะมาเปย์ติ่งก็ต้องหามาอย่างสุจริตด้วยแหมอะไรจะขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้นิกก็ไม่สามารถที่จะชวนคนตั้งปาร์ตี้ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเองโดนคนไล่ออกจากงานปาร์ตี้ มันก็เลยเกิดเป็นแผลในใจ ไม่กล้าที่จะชวนใครหรือเป็นฝ่ายเริ่มประโยคสนทนาก่อน เวลาก็ได้ล่วงเลยมาถึงตอนเย็น เจ้านิกก็เห็นบาร์เปิดอยู่ ก็เลยเข้ามานั่งจิบเบียร์แก้เหงา ระหว่างที่นั่งอยู่คนเดียว ก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีความสุขเหมือนคนอื่นได้ คงนั่งหัวเราะยิ้มแย้มเหมือนคนอื่นไม่ได้แล้ว ระหว่างที่นั่งจมอยู่กับความคิดอยู่นั้นเอง ก็มีลูกค้าคนใหม่เข้ามา3คน โต๊ะส่วนใหญ่นั่งเป็นกลุ่มหมดแล้ว เจ้าของร้านก็เห็นว่าโต๊ะของนิกว่างอยู่ ก็เลยพามานั่งด้วย พร้อมกับบอกว่าสนิทกันเข้าไว้นะ พอทั้ง3คนมานั่งโต๊ะ นิกก็พยายามเหลือบสายตาวิเคราะห์ว่าแต่ละคนมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั่งวิเคราะห์เสร็จแล้ว จู่ๆก็มีคำพูดของอากัส คนที่เปรียบเสมือนพ่อ บอกกับนิกว่าเขาเองไม่เหมาะกับการเป็นนักผจญภัยหรอก นิกเองเหมือนจะโกรธก็เลยกระดกเบียร์ขึ้นจนหมดแก้ว แล้วพูดว่าพวกมนุษย์มันเชื่อถือไม่ได้ ทั้ง4คนตกใจมองหน้ากันเพราะว่าทั้ง4คนพูดประโยคเดียวกันหมดเลย และเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่อดีตของแม่สาวเทียนาหลังจากเลิกเรียนแล้วเทียนาก็เดินเข้าไปหาอเล็กซ์ เธอได้เล่าให้อเล็กซ์ฟังว่า ฉันได้ใช้เวทมนต์2สายผสมกันทำให้เกิดเป็นสายฟ้าอาจารย์ปลื้มฉันใหญ่เลยและฉันเองเนี่ยก็ยังเรียนจบเร็วขึ้นอีกตั้ง1ปีแน่เทียน่าเห็นผู้หญิงที่นั่งข้างอเล็กก็เลยถามขึ้นว่าผู้หญิงที่มาด้วยเนี่ยเป็นใครกันเธอคนนี้คือลีน่าลูกสาวคนโตของตระกูลเดลคอสเทียน่าบอกว่ามาจากอดีตของตระกูลพ่อค้าที่ไต่เต้าขึ้นมานี่เองพอเทียน่าพูดขึ้นมาแบบนั้นอเล็กก็เลยบอกว่าหยุดพูดเหมือนดูถูกแบบนั้นสักทีเถอะฉันน่ะได้ยินมานะว่าเธอแกล้งลีน่าที่โรงเรียนฉันรู้นะว่าเธอกำลังทำให้ลีน่าเสียจุดยืนทางสังคมอยู่ชอบพูดทำเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยก็เพราะเธอนะอเล็กจะเรื่องชอบอวดเรื่องเวทมนต์หรือชอบสงสารคนอื่นพอเห็นว่าตัวเองมีอำนาจรู้ไหมว่าผมอ่ะต้องโดนคนอื่นเหยียบหยามแค่ไหนเพราะว่าเธอเป็นที่หนึ่งที่ต้องโดนคู่มั่นแซงหน้าไปอีกมันจบแล้วล่ะเรื่องมั่นของเราอ่ะสุดท้ายอเล็กก็เลยถามเทียน่าว่าจริงๆแล้วเธอน่ะกำลังจ้องมองใครอยู่กันแน่ใครกันที่อยู่ตรงหน้าเธอหลังจากได้ยินแบบนั้นเทียน่าก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านออกมาใช้ชีวิตที่ละหกละเหินของตัวเองหลังจากที่เทียน่าเข้ามาในเมืองก็ได้ไปหาที่ทำงานไปที่ไหนก็ไม่มีคนรับอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าตาเธอดุด้วยแหละระหว่างที่กำลังเดินหางานอยู่นั่นเองก็น่ามีใบปลิวประกาศแข่งม้าลอยมาเธอจึงได้ตัดสินใจว่าไปงานม้านี่แหละจะมาเดิมพันดูสุดท้ายแม่สาวน้อยก็ได้รางวัลมาก้อนหนึ่งกลับบ้านหลังจากมางานแข่งม้าอีกเธอก็โดนโกงเงินจนหมดตัวต่อไปภาพก็ตัดมาที่อดีตของเซมเซมเนี่ยอยู่ในเมืองที่โดดเด่นด้านยารักษามีโบสถ์ที่บูชาเทพเจ้าเมโดล่าอยู่ซึ่งเซมเคยเป็นนักบวชอยู่ที่นั่นมาก่อนเป็นประจำทุกวันที่มิลินและก็เซมเนี่ยออกมาเก็บสมุนไพรให้เซมนำมาทำเป็นยาสมุนไพรไปรักษาคนเซมเองก็ได้ให้เงินเป็นค่าจ้างกับมิลินเป็นการตอบแทนแต่ว่ามิลินเองกลับไม่ได้คิดกับเซมเป็นแค่พี่เย็นวันนั้นเป็นเหมือนทุกวันที่มิลินกลับจากการเก็บสมุนไพรเซมก็ได้ให้เงินเป็นค่าตอบแทนกับมิลินเหมือนเดิมแต่มิลินกลับถามเซมว่าชอบมิลินบ้างหรือเปล่าเธอเนี่ยอยากโตเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ส่วนตัวเซมเนี่ยก็ได้บอกกลับไปว่าตนน่ะเป็นนักบวชไม่สามารถที่จะคบหากับใครได้พอมิลินได้ยินแบบนั้นก็เลยโกรธวิ่งไปก็ด่าเซมไประหว่างที่วิ่งออกมาจากบ้านเซมมิลินก็ได้เห็นเหรียญที่อยู่ในมือและคิดแผนแก้แค้นเซมที่ปฏิเสธเธอได้มิลินได้ปล่อยข่าวปลอมออกมาว่าเซมได้ให้เงินและก็ได้ล่วงเกินเธอเช้าวันต่อมาระหว่างที่เซมกำลังรักษาชาวบ้านอยู่นั่นเองเซมก็ได้ถูกชาวบ้านจับตัวไปเข้าคุกเซมอดอาหารประท้วงอยู่3เดือนสุดท้ายก็ได้ออกมาจากคุกแต่ว่าต้องโดนเนรเทศออกมาจากเมืองโดนผู้คนด่าทอเป็นยกใหญ่ส่วนมิลินมายืนดูเซมที่ถูกขับไล่ออกจากเมืองพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ตัวเองได้ก่อไว้ระหว่างที่เซมออกเดินทางก็ได้เจอกับบ้านหลังหนึ่งได้มาเจอกับผู้หญิงที่มีอาการเจ็บหลังอยู่เซมเสนอว่าตนจะรักษาให้ทางเจ้าของบ้านก็ให้เซมรักษาให้และให้เซมอยู่บ้านด้วยระหว่างรักษาหลังจากที่อาการปวดหลังของเจ้าของบ้านหายดีแล้วเจ้าของบ้านก็ได้บอกกับเซมว่าทำไมไม่ลองเข้าไปเป็นนักผจญภัยในเมืองดูล่ะลองไปหาพรรคพวกลองไปมีความรักแบบคนอื่นดูบ้างนานๆทีจะได้ปลดปล่อยก็จัดให้มันเต็มที่ไปเลยไปผจญภัยดูโลกที่ไม่เคยเห็นนายน่ะไม่ใช่คนบาปใช่ไหมล่ะว่าแล้วเจ้าของบ้านก็หยิบของที่เก็บไว้ให้เซมพร้อมบอกว่า มันก็เป็นแค่ของที่คนมาจำนำไว้นะรับไปเถอะนะ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นสภาพเซมแหละครับ เมาแอบวกกับปลดปล่อยมาเต็มที่เต็มคาราเบลกันเลยไหมล่ะครับ พอฟังจบทางสาวเทียน่าก็พูดออกมาว่า พวกผู้ชายเนี่ยก็เป็นกันแบบนี้หมดเลยหรือไงเนี่ย เจ้านิกก็พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่เชื่อเรื่องที่พวกนายพูดกันมาหรอกนะ มันก็เป็นแค่เพียงอารมณ์ที่อยู่บนโต๊ะเหล้าเท่านั้น พวกนายก็คิดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ทางเซมเองก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีความตั้งใจจะไปปราบมาร นิกก็ได้หันไปพูดกับผู้หญิงผมแดงครึ่งมังกรว่า อ้าวตาเธอแล้วนะ ผู้หญิงผมแดงครึ่งมังกรออกอาการตกใจแล้วก็หวาดกลัว เธอบอกว่าเธอน่ะโดนพรากสิ่งที่สำคัญด้วยคนที่สำคัญที่สุดไป สุดท้ายเธอก็เมาจนคุยไม่รู้เรื่อง เจ้านิกได้ฝันว่ากำลังซื้อสร้อยคอให้กับแฟนสาวอยู่ แต่แล้วก็ปรากฏร่างคนครึ่งสัตว์ออกมา พร้อมกับสร้อยคอที่นิกซื้อให้แฟนสาว นิกตกใจจนสะดุ้งตื่น ล้มหัวฟาดพื้น พอลืมตาขึ้นมา ภาพตรงหน้าก็เป็นคน3คนที่นอนหมดสภาพกันอยู่ นิกจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นเพื่อนที่นั่งกินเหล้ากันเมื่อคืนก่อน นิกก็ได้ถาม3คนขึ้นมาว่าพวกนายเป็นใครกัน เข้ามาที่นี่ได้ยังไง รีบๆออกไปกันสักที เทียน่าก็เลยแนะนำตัวเองว่าเธอเนี่ยเป็นนักเวทมนต์ชื่อเทียน่า และที่นี่ก็คือห้องแสนสำคัญของฉัน พวกเธอนั่นแหละที่ต้องออกไป ดูเหมือนเจ้านิกของเราจะยังไม่หายแฮงกันนะครับ ขณะที่ทุกคนกำลังจะแยกย้ายกันนั่นเอง นิกก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราจะแยกย้ายกันแบบนี้จริงๆเหรอ จะแยกกันไป แล้วถ้าแยกกันไปจะมีปัญญาหาเลี้ยงตัวเองอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าจะเป็นพวกติ่งหมดตัว เที่ยวผู้หญิงหมดตัว หรือว่าพนันจนหมดตัว ไม่รู้ว่าต่อไปจะมีที่ซุกหัวนอนไหม หรือว่าในวันรุ่งขึ้นจะมีข้าวกินหรือเปล่า พวกเราจะเป็นแบบนี้กันจริงๆเหรอ พวกเราทั้ง4ไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีกแล้ว ทำไมพวกเราไม่มาตั้งปาร์ตี้นักผจญภัยกันล่ะ จบตอนที่1 เหล่าผู้กล้าระแวงสังคม รวมตัวกู้โลก ติดตามกันตอนต่อไปในตอนที่2นะครับ ใครที่ฟังมาถึงจุดนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากทุกคนคอมเมนต์ติชมกันอย่างสุภาพด้วยนะครับ ทุกคำติชมในคอมเมนต์ผมจะเอาไปปรับปรุงใหม่ในตอนหน้า จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับ ขอบคุณครับ